ไม่ได้เยอะยังเนี่ยจูจูเก็บเงินมากี่ปีเนี่ย
สองปีแล้ว
สองปีเหรอลูก
โหนี่เก่ามากเลยนะแต่ว่าหนูเก็บนานแล้วนะเนี่ย
อ่าเหรียญเก่า
เก่ามากเลย
โอ้โหทำไมอันนี้มันออกยากนะ
ออกยากมากป้าต้องเอา มานี่ ผมจัดการกับมันเอง สงสัยสงสัยมันหน้าหนาวแล้วแล้วมันกลายเป็นน้ำแข็งมั้ง
อือหือ หมด
ป้าถือให้หน่อยถือแบบนี้ตั้งแบบนี้ถือหน่อย
อือหือ
ถือแบบตั้ง
เต็ม
แล้วแล้วก็เอาอันนี้มันเอ่อรองไว้ แล้วก็แหย่มันออกมา
ยังไม่เข้ากองเพื่อนเลย โอ้โหเหรียญสิบเยอะมาก ไม่ใช่ได้สองหมื่นเลยเหรอเนี่ย
สองหมื่นไปเลย
โอ้ไม่ถึงหรอก ว่าหมื่นหนึ่งก็เก่งแล้ว
เออ
ว่าว่านะ ว่ากี่บาท
เออ
โอ้ทำไมยูจินเก่งอย่างเงี้ยลูก
นี่ นี่เงินล้วนๆเลยนะ คนเอาเงินล้วนๆนะ ทุกคนคิดว่ามันมันจะได้กี่แสน ลองดูนะ ลองทำแบบ ข่อยดูนะเดี๋ยวข่อยจะทำให้ดู นี่ เต็มมาเลยเป็นกองโอ้ย เยี่ยม